ที่ริมถนนวารินพิบูลบ้านแสงทอง ตำบลบุ่งแมลง อำเภอสว่างวีระวงศ์ นางวัชรียาตรีภพ เกษตรอำเภอสว่างวีระวงศ์ นำสื่อมวลชนเยี่ยมชมตลาดหอมแผ่นดิน หลังจากเปิดให้บริการมา สอง เดือนแล้ว ซึ่งตอนนี้ซึ่งมีเกษตรกรนำสินค้ามาวางจำหน่ายเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่ประชาชนก็เริ่มใส่ใจเรื่องสุขภาพ หันมาเลือกซื้อผักผลไม้ที่ตลาดหอมแผ่นดิน ซึ่งเป็นสินค้าอินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นนายธนสิทธิ์โคสุรัตน์เปิดเผย หลังจากเปิดตลาดมาได้เกือบ สอง เดือน ตอนนี้เริ่มมีร้านค้าเพิ่มขึ้น ประชาชนเริ่มให้ความสนใจ แวะซื้อสินค้าของเกษตรกร เพราะสินค้าในตลาดเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ประชาชนที่รักสุขภาพแวะเวียนเข้ามาซื้ออย่างต่อเนื่อง ตลอด สอง เดือนที่ผ่านมาเรามีการปรับปรุงพัฒนาทุกวัน เพราะเราต้องการให้ตลาดแห่งนี้ เมื่อใครแวะเข้ามาใช้บริการแล้วเกิดความประทับใจ อาหารเน้นอาหารสดวันต่อวัน ส่วนผลิตภัณฑ์ที่นำมาจำหน่าย ส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ในหมู่บ้านและของชุมชน สำหรับตลาดหอมแผ่นดินเป็นตลาดที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเพิ่มช่องทางการขายให้กับพี่น้องเกษตรกร สามารถนำสินค้ามาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคโดยตรง โดยที่ตลาดหอมแผ่นดินมีการจัดตั้งจุดสแกนวัดอุณหภูมิ บริการเจลล้างมือ และทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าใช้บริการ ประชาชนสามารถแวะใช้บริการได้อย่างสบายใจ เพราะนอกจากมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ตลาดหอมแผ่นดิน ยังมีจำหน่ายสินค้าอินทรีย์ปลอดสารพิษ หากใครมีโอกาสขับรถผ่านเส้นทางดังกล่าว ก็แวะอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรได้
อ๋อ ตั้งแต่เปิดมาจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับ เราก็มีการปรับปรุงพัฒนาอยู่ทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องการที่จะทำให้สถานที่นี้เป็นสถานที่สำหรับให้ความประทับใจกับผู้ที่มาเยือนทุกคนนะครับอ่าจำนวนของผู้คนที่เข้ามาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับผมณขณะนี้เอ่อเนื่องจากว่าตอนนี้ผมก็พยายามที่จะทำให้มีจุดสนใจอ่าจากเดิมทีที่เคยประมาณสักสองเดือนที่แล้วเนาะณณวันนี้เนี่ยเรามีร้านอาหารที่เราเปิดนะครับอาหารของเรานี่จะเน้นพวกอาหารสดนะครับวันต่อวันเลยนะครับแล้วก็อ่ามีทั้งเครื่องดื่มกาแฟกาแฟ สมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจก็เพิ่มมากขึ้นนะครับจนเกือบจะเต็มซุ้มทุกที่แล้วครับในส่วนของเอกชนตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่ล็อกนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าคนในพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ทำเลเหมาะสำหรับผู้ที่จะมาอยู่อาศัยแล้วก็สามารถค้าขายเขาก็จะเอาของผลิตภัณฑ์ในหมู่บ้านเอาของผลิตภัณฑ์ของตัวเองนำออกมาขาย อ่าเรามีข้อเงื่อนไขอยู่แค่ว่าขอให้นำสินสินค้าถ้าเป็นพวกกลุ่มเกษตรก็ขอให้เป็นสินค้าที่ปลอดภัย มาสู่ผู้บริโภคนะครับก็เพราะว่าเราเราเน้นตระหนักจริงๆครับต้องการอยากจะให้สินค้าเนี่ยถึงมือผู้บริโภคอย่างมีคุณภาพครับ